เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
แมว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 ตุ้ยหมูผสมลายแมวโพง <laughs> ว่าไงพี่เงาะ ทำอะไรอยู่
มันบ่ออกเนี่ย มึงมึงจมยังมึงจมยัง
สำบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดคลิปแกล้งมักไมเคิลเนาะเนื่องจากว่าเฮานี่นัดมันมาถ่ายคลิป แล้วมันนอนเดี๋ยวนี้มันนอน เฮาสิมาถ่ายคลิป แบบเกี่ยวกับคลิปแบบกินไปกินไปแกล้งหยังนี่แหละแต่ว่ามันนอนช่วงนี้เฮาเลยว่าคิดไอเดียว่าเฮาแบบ มาถ่ายคลิปแกล้งให้น้องของเฮาเออน้องของเฮาหั่นแหละมาเป็นคนมาถ่ายเป็นคนจับกล้องอะนะเฮาสิมาเฮ็ดคลิปแกล้งมัน เฮาสิลองไปปลุกมันเนาะทุกคนเนาะคันมันบ่ตื่นเฮาสิแบบตีมันกวนมันอะนะ แล้วเกี่ยมเข้าไปเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ เอาเนาะทุกคนมื้อนี้ก็ มาฮอดห้องของไมเคิลแล้วเนาะ เมื่อกี้จอเข้าไปเนาะ เดี๋ยวๆมันมันกำลังนอนอยู่เนาะเราจะมา ปลุกมันเนาะทุกคนเนาะ เคิลเคิลเคิลลุกลุก หาถ่ายคลิปก่อนนะ
อืม
ลุกลุก
สั่งวะ
หาถ่ายคลิปเนี่ยนะโอ้ย
โอ้ยปุ๊บปุ๊บสั่ง กูบอกเหนื่อยตัวบอกกันนี่
เอา เขานัดถ่ายคลิปนะมื้อนี้
โอ้ถ่ายซะอีกแล้วนะโอ้
เบิ่งที่เนาะทุกคนเนาะ
ถ่ายคลิปอีสัง
มันบ่ยอมลุก
โอ้ยอายเขาเลย
บ่ห่าเนี่ยบอกถ่ายคลิปเบิ่งสองมึงว่างอยู่นี่มีคลิปลงเนาะ
ก็ ถ่ายอีสังหลงไม่มียังถ่ายเลย
เอาต้องคิดคอนเทนต์นั่นเดี๋ยวเฮาว่าสิไปถ่ายหั่น
เมื่อนาแล้ว ขาดน้ำเมืองนอก
ที่เบิ่งที่น้องว่าไม่เคิลเนาะมันขี้ขลาดเนาะมันนอนเนาะทุกคนเนาะ
เมื่อนาเด้อ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
โอ้
ลุกนะลุกนะเสียเอ้ย
ย เจ๊
หาถ่ายคลิปนะ
โอ้
ลุกลุกลุก
โอ้กูจุก
ลุกนะออกหาถ่ายคลิปเลย
โอ้ ไอ้โดดกูกูเจ็บกูเนาะ
หาถ่ายคลิปนะเสียเอ้ยถ่ายคลิปอยู่นะ
โอ้ กูอยากนอน
ตอนนี้ก็ ออกมาเอาลำโพงเนาะ เพื่อไปแกล้งว่าไมเคิลเนาะว่าเฮาสิแกล้งโดยวิธีใดเฮ็ดจั่งใดเนาะถ้าเบิ่งเนาะทุกคนเนาะเฮาสิเข้าไปแกล้งพร้อมกันเนาะ นี่เนาะทุกคนเนาะมันก็ยังนอนอยู่คือเก่า บ่ไปไสบ่ตื่น นี่เนาะลำโพงเนาะ เราก็สิเอาไปปะอยู่หัวบ่นอนมันเนาะทุกคนเนาะ ประมาณนี้พอดีงามเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งปลดรหัสโทรศัพท์ก่อน นี่เนาะทุกคนเนาะ เสียงหวอไซเรนเนาะตำรวจเนาะ เบิ่งว่ามันจะมีอาการ เบิ่งเนาะมันจะมีอาการจะได้เนาะ
บักเท โอ้ย โอ้ปิดนะ
เหมือนกันเนาะ อาการคนงอแงเหมือนเด็กเลยนะ
เป็นยังอู้เนาะ อีหยังอันนี้
อ๋อเลยไปไหน ปิดเสียงไซเรนอ๋อ
โอ้นอนยังมานอน นอน
เนาะทุกคนเนาะเป็นอาการของไมเคิลเนาะเป็นเหมือนเด็กน้อยเลย มันที่มัน
นอนนอนโอ้ ถ่ายคลิปนอน
มันจะเกียมนอนต่อแล้วทุกคน
มื้อหน้าจังถ่ายนะ นอนแล้วมันก็บ่ไหวนะ
เหมือนเด็กงอแงนะครับทุกคนดูดิ นี่เป็นแผนการการที่สองเนาะที่เราจะเตรียมแกงมันเนาะ ถ้าเบิ่งแผนการต่อไปของเราเนาะเตรียมแกงมันต่อไปเนาะ เราจะไปเอาขี้เหม็นหมอเนาะทุกคนเนาะ เพื่อแกงมันไม่ขึ้นเนาะ เอาขี้เหม็นหมอเยี่ยนไม่เท่าเอาไม่ขึ้นเนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะทุกคนเนาะ เป็นแตนมึงเจอมึงเจอ หมอเป็นไงเนาะทุกคนเนาะ จับหมอไปแกงไม่ขึ้นเนาะเอา เราจะเอาอันนี้นะเอาขี้เหม็นหมอไปทาน้ำมันให้มันเป็นแบบเงาะปลาเลยนะแบบคนปลาอู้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 เลย นี่เนาะทุกคนเนาะหมอเนาะแผนการที่สามของที่วางวางที่เราวางไว้เนาะทุกคนเนาะ เราสิปาอยู่ไสเด้เนาะหมอเนาะ เบิ่งหาหมอป้าหมอก่อน ป้าไว้ไกลลำโพงเนาะ ทุกคนเนาะ นอนห้องแบบหมูเลย <laughs> เบิ่งหน้าเบิ่งหน้า แบบหมูเลยอะบัวอะบัวบัว นี่เนาะทุกคนเนาะ อืมทำอิฐเนี่ยเอาเป็นแมวก่อนนะทุกคนเนาะ เอาเป็นสีแมวก่อนนะทุกคนเนาะ แมว แมวเสื้ออะไรไหมพวกเฮ้ย แมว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 ตุ้ยหมูผสมลายแมวโพง นี่เนาะทุกคนเนาะเงียนวอเนาะ ลายแมวโพงก่อนเนาะ สักยันต์ลายพญาโคพญาคาลายเสือเนาะ เสือลายเสือลายแมวโพงเฮ้ยนอนเวียงแล้วเว้ย นี่แหละที่มาเข้ามาเสือลายขี้เหม็นหมอเนาะ แบบคนปลาเนาะทุกคนเนาะ เปลี่ยนแนวเนาะ ตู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  ตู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  ตูตูตูเย้ อันตรายไป
บักเท โอ้ย
ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ
โอ้ อีหยังนี่
น้ำมึกน้ำมึก
โอ้เปิดบอลกูเบิด
น้ำมึกเสียลายไม่โผล่ทุกคนเนาะ
อีหยังนี่ โอ้เจ๋งเลยอีหยัง
ตื้อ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 
โอ้ แค่
ตื้อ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  เบื้องหน้ามันนี่
กูหลักมาคน เจอมึงเจอ
จังกระเสือลายไม่โผล่เนาะ ว่าไงพี่เงาะ ทำอะไรอยู่
มันโบกเนี่ย
ตื้อตื้อตื้อเงาะป่ามาแล้วจ้า
หาเออนอนกูบ่เป็นสุขจักเทื่อ
พี่เงาะเมืองลาวเนาะ
กูคือว่ามึงเมื่อแหละ
ยังดำมาครับสะใจสะใจ
โอ้เดี๋ยวมึงเหมือนกัน ท่านผู้ชมถ้าเบิ่งเด้อแต่คลิปนี้ได้ยอดวิวดีไม่เคยสิแกงบักเทียมคืนเด้อทุกคนเด้อ เบิ่งมันเล็บอู้สบู่จนดำ
เบื้องน้ำแนมไปแบบเงาะป่าเลยทุกคนเบื้องน้ำ ทุกคนเนาะ
โอ้ยังดำอยู่เทียมเลย
ห่างไปแล้วมันก็ออกเนาะ นี่คือนี่เนาะแผนการของเราสำเร็จลุล่วงเนาะเนื่องจากมันมีของ
หลายลายหอพอทุกคนเลย หอเที่ยวคนไหนบ่ไหว เดี๋ยวไปเอาหมอมาทานากูอีก ถ้าเบิ่งทุกคนคลิปหน้าคลิปหน้า โยงมันนักๆเลย
เป็นหมอธรรมดาเลยไปขี้ลักหมอเย็นไปเถาไม่เคลื่อน
เทป ใครอยากเฮ็ดนะใครอยากให้ไม่ขึ้นในคลิปแกมเขียนนะ บอกเลย ว่า คอมเมนต์มา
เฮ้บ่ได้เนาะทุกคนเนาะเสียประกูบรกาบ่ได้ได้
เสียงดังทุกคนเลยบ่ไหว หนาดำเบิดกิ่งโอ้ตื่นมา โซนอนเลยบักเทพตัว เบิ้งบัวคุณ
เธอพร้อมแล้วหรือยัง
ไปเบิ้งบัวน่ะบอนเปื่อนน่ะ
หรือยังฉันจะขอให้เธอนั้น
เฮ็ดจะได้บัดนี้บอนนอนกูเปื่อนน่ะ
พิจารณาโอ้มึง
นี่ บอนนอนเปื่อนเบิดนี่เป็นห้อยเบิดนี่
มือแห้งดำนั่นทุกคนเนาะไปใส่ห้างอนามัยนะบ่ได้ทุกคน
เฮ็ดจังได๋นี่ บ่ไปล้างมือแล้วมาอนามัยเหรอ
มือเฮาเปื้อนเฮาสิอนามัยบ่ได้ทุกคนเนาะไปเบิ่งจริงโอ้มันบ่แม่นนี่
บ่บ่ได้ บ่
มือมันล้างสะอาดเนาะ มันล้างบ่ได้
บ่มึงงั้นไปอนามัยกูบอกเลย
อุ้ยบ่ได้นะเสี่ยวเบิ่งหมอนี่นะ
บ่ไป
โอ้ยอีแม่อุตส่าห์สิมาแกล้ง
ล้างมือแล้วอนามัยโหลดบอกเลยว่าอนามัย ทุกคน นี่แหละทุกคน เบิ่ง เบิ่งเอาสีหน้า อืมเช็ดให้สะอาดเด้อ
เอาไปมา
หมอนกูพร้อมบ่หมอนกูพร้อมมัน
เอาไปมาก็กลายเป็นคนเสร็จอะไรมันเนาะ
เออมึงต้อง
สาวสิแก่มันให้มันคิดเอง
มึงมึงต้องเป็นคนหับใส่เฮือนกูอีกจักประมาณสองสามเดือน
มันตายสาระไม่ได้
ต้องเป็นคน มึงต้องเป็นคน มึงต้องเป็นคนเช็ดเกิบให้กู
บนามาแกงเลยเนาะ
มึง ต้องเป็นคนเช็ดรองเท้าให้ข้อย
สุดท้ายถึงมันแก่โอ้ยแม่งเอ้ย
โอ้ย สำนียังสำนียังน้อยสำนียังน้อยได้ซ้ำเช็ดซื่อๆแต่ยังน้อยสำนี
ตาย เขาแกงมันเทือเดียวมันใส่มันเป็นเดือนเป็นปีเนาะโอ้
โอ้ตลอดชาติเลยที่จะชีวิตเด็กไปเขาบอกเลย
มันขึ้นแน่เนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งเอาทุกคนเลย คว้า เออ
มันบ่ออกว่ะ เฮ็ดจังได๋
เออเฮ็ดจังนะ
สัตว์คือสิบ่คัดเป็นเดือนเป็นทีก่อนเอ้ยซั่นสิออก
เนาะทุกคนเนาะไม่เคยกับชีปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะทำมาให้มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด
แม่เอ้ย
subscribe แล้วก็กดแชร์เออแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของไมเคิลเด้อทุกคนเด้อ
สามแก่เลย ใหม่เอ้ย ตายแม่
นี่ ปลามันเอาใหม่นะเชื่อมันจมเชื่อมันจม
สามแก่
มึงมึงจมยังมึงจมยังนะ
บ้าโอ้ แล้วมันมาเสียกันนั้นเมื่อ
แล้วทุกคนเอาไปมาได้เจอกันคลิปหน้า